สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุขุสุคน นี่ยายมาเก็บบักพริกจ้า ทยอยเก็บ เก็บหลายเที่ยวเลยล่ะพี่น้อง ผักชีมีอยู่ซุหม่องพี่น้อง <laughs> ยายหว่านถิ่มเอาไว้ หว่านไปทั่วทีป ก็พอได้อยู่ได้กินไปเรื่อยๆ ผักชีพี่น้อง บักพริกก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ปลูกซุปี แช่แข็งไว้ เอาไปบ่มไว้ สิกินแห้งเอาแห้งก็สิอบ ผักกาดฝรั่งพี่น้อง ถืกฝนกำลังงาม อันนี้แต่ปีที่แล้วเด้พี่น้องนี่ เห็นบ่ เนี่ย งาม พอได้เอาไปผัดใส่อัน ให้กินหมูกรอบราดหน้า หรือหยังเอาไปลวกเนาะพี่น้อง ลวกก่อนยังค่อยผัดใส่ ผัดใส่ข้าวเจ้า ผัดได้ทุกอย่างพี่น้อง อันนี้ก็ต้นนี้ปีที่แล้ว นี่ ผักกาดฝรั่ง ยายหว่านไว้ รอเคียงหัว พอได้เก็บอยู่เก็บกินน่ะพี่น้อง เห็ดอะไรเอ่ย มาออกอยู่ต้น ออกอยู่ต้นหมากพุน <laughs> เห็ดออก เห็ดออก อันนี้ก็แม่นโหระพาพี่น้อง ในเพิ่นแก่แล้วก็มีโหระพาฝรั่งติหึ แม่นบ่ คือเป็นสีม่วง นี่ หว่านไว้ซองหนึ่งส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ทยอยหว่านกินแล้วก็แก่ไปนำเรื่อย พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง หว่านเลย ผักชีหอมป้อม นั่นก็หอมฝรั่ง หอมแบ่งฝรั่ง หิมะตกก็บ่ตายพี่น้อง ได้อยู่ได้กินนำอยู่ หมากพริกหมากพาย ผักชีอันนั้นก็ยัง หมากพริกพี่น้อง ส่ำนี้พอเสียดายเนาะ หนาวมานี่ก็สิตายเบิดเบิ่ง